ไปไปแจ้งนายมาไป
ใจความคิดเนาะพี่น้อง
หรือพูดกัน
เป็นญาติกันตรงนี้
ใจความคิด
เอาชุกเอา
ไม่ใช่นี่ออกไปไอ้นี่ออกไปเลย
ชุกว่า เอาชุกชุกชุกที่ว่าหรือ
นี่
จะแจ้งตำรวจมา
มองนะผม
เออใส่
มอง
เออไม่อยากมองอยู่นี่
ปล่อยก่อน
ไม่ปล่อย
ปล่อยก่อน
ไม่ปล่อย
ปล่อยบอกเป็นญาติเขาไม่ต้องปล่อยแล้วคนเราไปไหน
บอกว่าบอกว่า
เราไปไหนหมดทำไมไม่กล้าจับไหม
ใจความคิดได้หมาเราเป็นอะไรที่ชายสมอง ระดับเป็นระดับที่ว่าระดับที่บอกว่าผ่านยาเลย ใจ
แล้วผู้ชายของเราไปไหนหมด
ใจความคิดตัวเอง
ลากมันไว้ลากมันไว้
จับมือหมอไม่กล้าแล้วหมอคนก็จะเชื่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วันยะกะรับต๊อกกะหวาพิษอย่าไว้เอิร์ดโน้
พูดไปประตูดิ
เอาเช็คเช็คไปเช็คทีเช็คทีเช็คทีเช็คเช็คเดี๋ยวโดนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตัวไปแจ้งความดีกว่าไอ้คนไปแจ้งความที่ที่โรงพักดีกว่าไหม
มาว่ามาว่า มาว่าผิดไม่ดีเนาะ รองมุสลิมมาว่า
อย่าให้ไปอย่าให้ไป
นี่
ครับ
นี่มาว่า
รองมุสลิม
เอาไปนั่งเอาไปนั่งเอาไปนั่งไอ้นี่ไม่มีสิทธิ์แต่ตรงนี้ไม่มีสิทธิ์ออกไปเลย
มาว่า
ไม่เกี่ยวไม่ใช่ญาติ
นะ
ไม่ใช่ญาติ
หยุดก่อนหยุดก่อนแป๊บนึงแป๊บ
พอก่อนพอก่อนพอก่อนหยุด
พอก่อนพอก่อน
หยุดก่อน
ไม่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 
หยุดไปถึงมา
เล็กดีเล็กดี
นั่งนั่งนั่ง
จะจับเปล่า จะให้ผมจับ
เช็คเช็คเบาๆครับ
เช็คกลับครับ
มาว่ามาว่า
ผมกลับครับ
ไอ้ลูกนั่นเขา
ลูกหลาน ลูกของเราลูกศิษย์ก็ช่างเลย
มาเชื่อคนนี้เหรอเขาไม่กล้าจับมือทำไมเขาไม่จับมือล่ะเขาไม่จับมือให้เขาจับมือก่อนนี้
คิดสักนิดนึงคิดสักนิดนึงทำเลยช่วยห้ามมาว่ากันช่วยห้ามมาว่าด้วยช่วยห้ามมาว่าด้วย ช่วยห้ามมาว่าด้วย
ตั้งรับก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องรับ
มาที่บอกว่าไม่รับกระดาษนี่ไงมันคือเหตุการณ์ภาพนีมันรู้นะ
เดี๋ยวไปแจ้งความที่โรงพักเลยไหม
เนาะ
นี่ โลกิจโลกิจตั้งแค่พ้นดี เขาเขาว่าเขาว่าหน้าบีเขาว่าหน้าบีได้ยินไหม
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์นี่ถล่มลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วก็นิ่งเฉย
มันได้ยินไหม
ไอ้มีคนเยอะที่ด่านาบีแต่เราทำอะไรก็ไม่ได้เลย
ไม่ยุ่งเขาเขาด่าเนี่ยเขานี่นั่งนั่งฟังเขาอะ
แต่เราก็มีใจสามขั้นตอนหนึ่งปากสองกิริยาสามหัวใจเรามีแล้วหัวใจที่จะข้ามเขาไม่เอาต่อเขา
ถ้าคือก็ด่าหน้าบีถ้าเกิดโดนหนังฟังอยู่ได้ไงเราก็ต้องออกไปไปที่อื่น
แต่นี่วันเกียร์มานี่วันเกียร์มานี่ผมมาเตือนแล้วนะอย่ามายุ่งกับผมในวันเกียร์มา
นั่นแหละเร็วเร็วเร็วชุกเรีย
อันนี้ผลที่รับจากงานของพวกเรา
ไม่ใช่เพราะเขาไม่ยอมรับความจริงต่างหาก คนเราต้องรับตามหลักการของฮะดีษตามอัลกุรอาน
ไปยอมรับความจริงนี่คือเราไอ้เขาเขาเขาว่าเขา
นั่นแหละถ้าไม่ยอมรับเราเราเราก็ไม่คุยแล้วทำไมถึงไม่ให้เรา
ไอ้ตัวเราต้องเน้นเรื่องอากีดะห์เน้นเรื่องยาเก่งที่ตัวของเรา
เคารพกฎกฎหมายอยู่
ความยากเย็นยัดเยียดคนอื่นไม่ได้
ไม่ได้เราก็เรามาพูดแล้วไม่ได้ยัดเยียดเขาไม่รับเราก็
ไม่ได้ว่า ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าบางเลยนะผมว่า
เพราะผมมาเห็น
วันมาว่าจะบ้านมาใช่ไหม
ก็ต้องให้เกียรติผม
เช็คแต่ไม่มีปัญหาเลย
ไม่
เรา
ก็คือจากบ้านมามาร่วมตรงงานที่การเช็คมาเนี่ยคือเรื่องเนี้ย คือเล่นกันไม่รู้เรื่องเนี่ยตรงนั้นตำรวจมาเกียร์ปกติอะไรคนไม่ได้ คนมันมีโอกาสแต่เล่นกันไม่รู้เรื่อง
ถึงได้พูดรู้เรื่อง ถึงได้ตรงไหนวะเออถ้าคุณไม่เชื่อว่าผม
นี่ไม่ดีก็ว่าปิดไปแล้วนี่ไม่ตำรวจ
อยู่นี่นะ ไม่อยู่ได้แล้ว
รอดเขาเป็นห่วงกลัวเกิดเหตุการณ์
อะไรเนี่ยเลย ลุงปารักอยู่คนเดียวใช่ไหม
ปลารักเยอะครับบางรักทั้งนั้น
เออโอเคป้าน
เป็นยังไงครับเดี๋ยวจะยินคนที่มารักษาก็มาดูได้ครับนะมาดูเลยครับนะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามาแล้ว
ด้วยได้หนังก็ต้องการครับ
เจ้าเจ้า ต้องจับคนแบบต้อง
วิทยาศาสตร์โรคเอดส์ ใช้น้ำอย่างเดียวครับนี่ครับตัวอย่างนะครับนี่ถ้าถ้าถ้ารู้แล้วก็ให้มารักษาครับนี่ ฟรีฟรีครับรักษาฟรี ถ่ายรูปเลยครับยาเอดส์นี่หัวเชื้อเอดส์นะครับนะหัวเชื้อยาเอดส์
ตอนนี้กันนะแก
นี่วันนี้ได้ขายยาเอดส์
อ๋อด้วยเลยแกกระทั่งมียาแต่ใต้
ทีละด้านนะทีละด้านนะ
อ๋อบรรจุหนึ่งลิตร
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้แล้วได้ยัง
อ่าหัวเชื้อยาเอด
ได้แล้วครับผม
ตัวหนังสือชัดเจนนะ
ครับผม
นี่เรายาเอดส์หมอได้ขาย
ครับผม
ถ่ายไปที่กล้องบริจาคด้วย
โอเคโอเคนะ
ครับผมโอเคครับ
เดี๋ยวนะครับ
เคยเป็นเดทมั้งอันนี้กล้าปี
การรักษา
รอยไหมครับพี่ ฮะ รอยก็ ทั้ง แน่นอนเลยเกเรากล้าคิดได้ ท็อปเกอยู่โรงพยาบาลนู่นไม่รวย
ตามคำบอกนะครับนะ
ได้รับได้รับก็เรียกว่าตามหลักศาสนาอิสลามเลยครับนะ
ทางวิทยาศาสตร์
ทางวิทยาศาสตร์คือโรคเอดส์ ถ้าไสยศาสตร์คือคนถูกผีเขาเรียกถูกของเลย
และ
และไสยศาสตร์
เอาผมขอดูบัตรคิวหน่อยครับ ลองใส่บัตรคิว ไม้เท้ามันเกี่ยวกับการรักษาไหมครับ
การรักษา
ผมว่ากล้องเข้ามาในนี้ได้ได้
ลองนี้กล้องไปกล้องตีนี้อยู่อ่ะ
ของผมกับ ไม่ของของผมออกมา
มากับมากับ
มากับทีมนี้
มากับทีม
เพื่อความเนี้ย
กูไม่กลัวมึง กูกลัวอัลเลาะห์
ชุบชุบ
กูกลัวอัลเลาะห์
ใจเย็นใจเย็นอยู่นี้แล้วก่อน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้คนเยอะกว่านี้สามร้อยกว่าคนดีแล้ววันพฤหัสคนมากกว่านี้ดีแล้วระดับเป็นระดับใหญ่ๆมาดีให้มันได้รู้ความจริง เป็นคนที่มารักษาเป็นระดับใหญ่ๆก็มีให้ไปว่าคนใหญ่ๆด้วยไม่จับมือ ไม่จับมือเออเดี๋ยวโทรไปหาประธานแอร์ด้วยนะประธานแอร์ยังมารักษาที่นี่มันว่าประธานแอร์กันมันว่าประธานแอร์งมงาย เดี๋ยวนี้โทรหาประธานแอร์เลย
ชุบชุบ ใจเย็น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 
ทำไมเอาดินมามาทำของกูกูรู้ไตเออเอาเลยเอาทำกูทำเอาทำนั่งทำของเลย
คุยคุยคุยโดยเหตุผลโดยเหตุผล
ไม่อยาก
ใจกูไม่สลามของมึง
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.